วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานเปิดงานประชุมวิชาการระดับชาติด้านคอมพิวเตอร์ศึกษาครั้งที่ 5 และคอมพิวเตอร์ศึกษาสัมพันธ์แห่งภาคอีสานครั้งที่ 9 ในวันที่ 9-10 พฤษภาคม 2565 ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดทางวิชาการ สื่อนวัตกรรม และการศึกษา และส่งเสริมให้นักศึกษาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความคิด ทัศนคติ ตลอดจนการปรับตัวอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งในปีนี้คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา เป็นเจ้าภาพการจัดงาน มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 300 คน ประกอบไปด้วยอาจารย์และนักศึกษา จากเครือข่ายการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 10 พฤษภาคม 2565 คณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นำโดยอาจารย์ดร.มาลีศรีพรหม หัวหน้าโครงการสร้างต้นแบบนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่นำร่อง นำทีมลงพื้นที่รับมอบข้อเสนอนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจนของกลุ่มครัวเรือนเป้าหมาย ณ เทศบาลตำบลกุดแฮด อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะทำงานจากปยป.และสอวช โดยรองศาสตราจารย์ดร.ชนินทร์ วศรีนนท์ได้รายงานผลความคืบหน้าการดำเนินโครงการต่อนายจำรัดนาชาแลม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้กล่าวเปิดงานและให้โอวาทพร้อมทั้งเป็นผู้รับมอบข้อเสนอนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจนจากกลุ่มครัวเรือนเป้าหมายจำนวน 25 ครัวเรือน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสกลนครโดยในช่วงบ่ายเป็นการลงพื้นที่เยี่ยมชมการทดลองปฏิบัติการยกระดับรายได้การเลี้ยงหอยเชอรี่ และสรุปผลแนวทางการดำเนินงาน รวมถึงการพัฒนาต้นแบบนโยบายร่วมกับปยป.และสอวช.โดยก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้รับอนุมัติโครงการวิจัยจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่มาตั้งแต่ปี 2563 ดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดสกลนครในพื้นที่อำเภอกุดบาก ภายใต้ปฏิบัติการชื่อกุดบากโมเดล เพื่อเป็นพื้นที่นำร่องสร้างระบบการค้นหาสอบทาน การส่งต่อความช่วยเหลือ และปฏิบัติการโมเดลแก้จน ตลอดจนการจัดทำนโยบายบริหารการจัดการ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนระดับจังหวัด ซึ่งการดำเนินการอยู่ในขั้นตอนการนำเสนอนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม และทดลองต้นแบบนโยบาย เพื่อผลักดันเข้าสู่แผนของหน่วยงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล และบรรลุเป้าหมายการพัฒนาซึ่งเป็นวาระของจังหวัดสกลนครต่อไป